สวัสดีค่ะไอสวัสดีค่ะ
สาวโคราช tag team
สาวโคราชเหรอ
สาวโคราช
ก็คืออะไร อะไรอะ แกงเปลือกต้องทำไหมอะ
เหม็นมากเหมือนเต่าแขก
นี่แหละ
เหมือนจักรแลแขกเลยมันตะบะกลิ่นมันตะบะ
ไม่ บวกก็มีหลายไซส์ไง
แล้วบางอย่างอะ
อะไรไอ้แค่
แกอะไร
อะไรกันเนี่ยโอ้บวก
อุ๊ย จบหักครึ่งแล้วเทปแอนนาเสือยังไม่เครียดเท่านี้เลย แล้วพอรู้ว่ามันทำยากขนาดนี้เราจะรู้สึกไงกับหักอีกแล้ว ยังไงวะเนี่ย
ไม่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 ใครเขาเรียกอะไรเขาชื่ออะไร
หน่อไม้
น้องหน่อไม้เข้าไปน้องเขาน่ากินมากเลยจะใส่หมดเลย
เออ
อ๋อต้องรอเดือดด้วยค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะและนี่คือรายการหาทำ เทปเนี้ยจะเป็นสายลุงทั่วทั้งเทปเลยเพราะว่าพลังแห่งจักรวาลสายลุงได้มาบุกเทปของเราแล้วค่ะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะไอสวัสดีค่ะ
คือก็เป็นตั้งแต่เด็กยันแก่เลยเนาะ
โอ้ยจริงฉันแก่แล้วเธอ
ล่าสุดเป็นยังไงแม่วันนี้ได้ข่าวว่าคือที่แรกพี่ไอมาเนี่ยนึกว่าจะมาสอนทำแบบว่ามาการองสอนทำแบบว่าชานมไข่มุกอะไรอย่างเงี้ยเมนูคาเฟ่อะ
อุ้ย เว้ย แต่สิ่งที่ฉันพามาก็คือ
แกงเปอะ
แกงเปอะจ้า รู้จักหรือเปล่ารู้จักหรือเปล่ารู้จักหรือเปล่า
ซึ่งหนูอ่ะได้ยินชื่อมาตั้งแต่เด็กเว้ยแต่ไม่รู้ว่าแกงเปอะคืออะไร
คือจะบอกว่าเป็นแกงหนึ่งที่อร่อยมากคือต้องบอกเท้าความก่อนว่าดิฉันเป็นคนอีสานเป็นสาวโคราชบ้านเอง
สาวโคราช tag team
สาวโคราชเหรอ
สาวโคราช
ก็คืออะไร อะไรอะ เกิดแล้วจะได้เติบโตที่โคราช
ไม่เดี๋ยวเป็นเด็กกรุงเทพเลยแต่ว่ามีพ่อเป็นโคราช
พี่เกิดและเจริญเติบโตที่โคราช
หุยแรงมาก
จนถึงวัยสิบห้าสิบหกถึงค่อยเข้ากรุง
อำเภอเมืองเหรอ
คือเป็นสาวโคราชเต็มตัว
แรงมาก
แล้วค่อยเข้ากรุงมาทีหลัง
จะทำไม
<laughs> ก็คือว่าเป็นคนโคราช
จะทำ
แกงเปราะมันเป็นแกงของคนอีสานซึ่งมันคือเหมือนเป็นการแบบว่าเอาผักที่มันอยู่แบบตามชายทุ่งต่างๆนานาเนี่ย
อ่า เออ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 
มันคือมาใส่ลงไปเป็นแกงมั่วๆซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นการทำครั้งแรกของดิฉัน
เออ อ่ะ
อะไรอ่ะคุณผู้ชมคะปกติแล้วว่าเมนูเด็ดของดิฉันคือมาม่า
เออแม่
แต่ว่าวันนี้เรามาออกรายการทั้งทีนึกออกไหมคะ
ไม่ยายไอเขาเคยทำรายการนะชื่อว่าแม่บ้านฝึกหัดหรือว่าเขาเขียนชื่อแค่ว่ามบฝหเทปแรกทำไข่เจียว ยากเลยดิอุ้ยพี่ไอมีรายการอาหารไข่เจียว
ใช่คือเป็นคนไม่ทำอาหารเลยทำไม่เป็นจริงๆซึ่งวันนี้คือแกงเปอะครั้งแรกซึ่งวันนี้ไม่รู้ว่าสิ่งที่ไอ้แคจะดินเข้าไปเนี่ยมันเป็นแกงเปอะจริงๆหรือเปล่า
วัตถุดิบมีอะไรบ้างคะ
อ๋อวัตถุดิบมีอะไรบ้างโอ้ยยากตรงนี้แหละ
นี่ครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่เข้าเลยเนี่ย
วัตถุดิบนะคะก็คืออันนี้เป็นหน่อไม้
หน่อไม้ต้มหน่อ
แย่ต้มแล้วก็อันนี้เป็นเห็ดส่วนอันนี้เนี่ยเป็นใบย่านางที่แบบคั้นหรือไปปั่นเอาให้มันเป็นน้ำใช่
อ๋อเอามาแต่น้ำเออ
ชะอม
อุ้ย
ส่วนอันนี้เนี่ยดิฉันขอเปิดโพยนิดนึง
อะไร
แกชื่อมันยาก
ใบแมงลักหรอใบอะไรอ่ะ
ใช่อ่ะทุกคนเก่งหมดเลยใบแมงลัก
เป็นอะไร มันแค่ใบแมงลัก
ก็ไม่ทำอาหารไม่รู้จริงๆ
ทุกคนเก่งหมดเลยไม่เกลียดมากเลยอ่ะคือแม่บ้านที่บ้านจีแบบว่าทำเป็นโน้ตมาให้ใน iPhone นะ
อ่ะอันนี้รู้ไหมนี่รู้ไหม
รู้โรสแมรี่
อ่ะ วิ โรสแมรี่
แล้วอะไรอ่ะ
มีใครรู้ไหมคะมันคืออะไร
อะไรอ่ะ
เพราะฉะนั้นเธอเข้าใจยังว่าทำไมแม่บ้านถึงต้องโพยมาให้ฉัน
แป๊บนึงนะ คนที่ตะโกนมาคือแม่ฉัน
ขยงอ่ะ
ผักขยง
ดิฉันฝึกออกเสียงนานมากอันนี้คือเป็นจุดเด็ดนะอันนี้ไม่มีไม่ได้เลยก็คือแกงเปรอะต้องมีผักขยง
น่ากินจริงเหรอ เหม็นมากเหมือนเต่าแขก
นี่แหละ
เหมือนจักรแลแขกเลยมันตะบะกลิ่นมันตะบะ
อ๋อ ไม่ อันเนี้ยคือจุดที่ทำให้
เหม็นมาก
ตัวเด็ดเลยนี่คือจุดที่ทำให้เกิดแกงเปอะอ่าแล้วก็มีอีกหนึ่งอันที่อยู่ในโพยขอเล่าก่อนเลยน้องคนนี้คือข้าวเบื่อ
อ่า อะไรคือเขาเบื่ออีกแล้วอ่ะ
สาวอีสานนึกออกไหมอ่ะข้าว
เป็นเหี้ยอะไรคะ
ข้าวเหนียวที่เอาไปแช่น้ำเออ
อ๋อเรียกว่าข้าวเบื่อ
ใช่แล้วเพราะว่าแกงเปิดมันจะมีความหนืดหนืดข้นๆแบบ
น้ำข้นๆไม่ใช่ใส่แป้งนะเขาใส่ข้าวเบื่อ
ใส่ข้าวเบื่อนี
เอ้ อ
อ่าแล้วก็คือมีบัวมีฟักทองแล้วก็พริกแล้วก็หอมแดงแล้วก็อันนี้ใบมะกรูด
อืม
แล้วก็อันนี้ก็คือปลาร้าหรือว่าปลาแดก
ปลาแดกน้ำปลาแดก
ก็คือสิ่งที่จำเป็นเราจะเริ่มทำโดยการโขลกพริกแกงก่อนเริ่มทำยังไงก่อนอะทีนี้ จากการโขลกพริก
เราต้องรู้บทคือเราต้องรู้
บทคือต้องรู้หั่นก่อนเริ่มจากการหั่น
แม่เขาหั่นเขาหั่นจากนี้ไม่ใช่หรอ
เอาหรอฉันเดามันต้องป้าป้าด้วยป้ามันต้องแบบเดี๋ยวเดี๋ยวนี้พังเดี๋ยวก่อน
เออ แม่หั่นไปเลยอ่ะเพราะเราต้องโขกไม่ใช่หรอ
ก็จริงคือประเด็นถามเอแคร์แล้วนะว่าคือเอแคร์พี่อะไม่มีความสามารถในการทำอาหารเลยจริงๆพี่บอกรายการนี้ได้จริงๆหรอเอแคร์บอกว่าเออลองดูลองดูแล้วคือ
แต่มือไม้เหมือนคนทำอาหารอยู่นี่ไง
คือเข้าเนื้อ แล้วก็พริกค่ะพริกพริกอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นพริกชี้ฟ้าแม่นบ่
เออพี่ โขกเลยปะพริกขี้หนู
อ๋อขอบคุณค่ะพริกขี้หนูเฮ้ยเธอเธอ
ตำเก่ง
ไม่ธรรมดาจริงๆรู้แล้วว่าเขาต้องมีเสน่ห์ไปจวักแน่ๆล่ะ
ถามนิดนึงเป็นดราม่าเฉยๆนะอันนี้สั่งหรือแฟลชไดรฟ์เนี่ย
อ๋อ คุณแม่บอกตะไคร้ไม่ได้ต หรอ
เราต้องการเคี้ยวง่ายๆไง
เออเราต้องการย่อยง่ายพรีไบโอติก
เออลองดูแม่ลองดูอันนี้เป็นสูตรไอพาดี้
อ่ะดู insert หน่อยตัวอะไรอยู่ตรงนี้นี่เป็นอาหารยัง
ยังเลย ยังเลยคืออะไรก็ตามไม่ตามไม่รู้แต่ว่าตามไปแล้วก็คิดว่าตามเพราะว่าจริงๆอะถ้าที่ฉันคิดมาคือมันจะเป็นแบบเหมือนพริกแกงที่ขายมันจะแบบเป็นเหมือนเพสเลยอะเป็น
นะ แล้วมันแกงส้มปะ
ไม่ใช่แกงปอ เอาให้ละเอียดเลยเพราะมันคือเป็นพริกแกงอย่างงี้
วีว่าดูไว้นะลูกเผื่อหนูมาอยู่ตอนโตคลิปแรกก็ เอส ดี อยู่ดูได้ยันโตอยู่ลูกหนูไม่ต้องแปลกใจลูกหนูได้กินแต่โจ๊กเชื่อปะไม่เคยเห็นน้ำพริกหน้าตาแบบนี้ในชีวิตอันนี้เป็นน้ำพริกจริงปะ
มันเป็น มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าพริกแกงเนอะแล้วก็บวบเราจะต้องแบบว่า
น้อยมากไม่อิ่มเลย
อ่ะทำไงวะ
อ๋อมันอยู่ฝั่งนี้ตั้งตรงจิตนี่
อ๋อเฮ้ย โอ้ยตั้งตรงจิตแล้วรายการนี้ไม่มีพูดคุยเหรอเป็นตั้งใจทำอาหารจบ
มันไม่เครียดพุ่งตรงฉันจะเครียดเทปแรกเลยเนี่ยเขาเฮฮากันมาเป็นสิบกว่าเทปเนี่ยนี่เครียดเทปแรก
ปกติเธอกินไหมบวบ
บวบแบบไหนอะ
เนี่ยโอ้ย เอแค
ไม่อะไร
หมายถึงอะไรหรอ
ไม่ใช่ หมายถึงว่าหนูไม่เคยเห็นบวบขนาดนี้ปกติหนูชอบกินผัดบวบใส่กุ้ง
อ๋อนี่มันบวบจิ๋วหรอ
เออมันเล็กมากปกติมันต้องยาวอ่ะมันยาวมากเลยอันประมาณเท่านี้กินได้ทางบ้านอ่ะ
หรอ
เอออ่ะหรออีก
<laughs> บวบก็มีหลายไซส์ไง
แล้วบางอย่างอะ
อะไรไอ้แค่
แกอะไร
อะไรกันเนี่ยโอ้
อุ๊ย
บวบมาก
จบหักครึ่งแล้ว
บวบจิ๋วมาก
บวบหักเออ
อ่ะ
ปกติ เป็นคนจริงจังปะคือกูรู้ถามเลยกูเครียดพูดตรงเทปนี้กูเครียด เทปแอนนาเสือยังไม่เครียดเท่านี้เลย
คือปกติ
แม่นอนปะล่ะนอนอะนอนกับเขียนอย่างเงี้ยไหม
มันยังไม่เคยมีที่แบบว่าทำไปแล้วก็ยกเลิกการทำใช่ปะไม่มีประเด็นคือเสือกเลือกแกงป่า
แล้วพอรู้ว่ามันทำยากขนาดนี้เราจะรู้สึกไงกับหักอีกแล้ว ยังไงวะเนี่ย
ไม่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 เราไม่ต้องใส่บวบก็ได้เราใส่แค่พอประมาณดีไหมเพื่อให้เราได้ไปต่อปกติไอแคร์เป็นคนทำอาหารปะ
ไม่เลยแม่ก็คือจริงๆรายการนี้ทำขึ้นมาเพื่อให้คนมาทำอาหารให้กินนะ
อ้าว อ้าวแม่งเอ้ย
มาปิดรายการเหรออ่าพี่ไอได้ข่าวว่าพี่ไอเป็นเด็กแคสเว้ย
เข้าวงการก็คือ cast โฆษณาเลยเพราะว่ายุคนั้นเนาะเอ้ยยุคนั้นในวงการบันเทิงเนี่ยเนาะ
ทำไม
มันจะเข้าก็คือต้องเล่นโฆษณาก่อน
แม่ระบบเขาหั่นอย่างนี้จริงๆเหรอนี่เขา
เอาไม่ใช่เหรอ
เขาหั่นกันอย่างนี้นี่นี่นี่หั่นแปดทิศอย่างนี้
เอแคร์เอาว่ากินเข้าไปแล้วบวบเรามันจิ๋วไงมันพี่เลยหั่นไซส์พิเศษ
นี่บวบทั่วโลกค่ะอาหารไทยจีนฝรั่งหั่นอย่างนี้เหมือนกัน
ถ้าเกิดทุกคนหั่นเหมือนกันก็ไม่เหมือนไม่ใช่สูตรไอพาดี้ไง
ฟังนะอันนี้กล้วยดิบค่ะกินกับแหนมเนือง
เอาว่ากินเข้าไปแล้วมันรสชาติเหมือนกันเพื่อให้ความโปรนะ
เออ
ระหว่างที่เรากำลังทำอะไรไปเนี่ยต้ม ใบยะนาง
คือจะโปรไม่โปรตอนนี้ไม่เสร็จสักอย่างอืมก็ไม่รู้เหมือนกันจะเอาโปรตอนไหน
เสร็จ โปรตอนนี้จะโปรแล้วตอนนี้เราจะอ่ะเริ่มจากจุดเตาทำเขาสองครั้ง
นี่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 
อ่า
อ่ะป่ะใช้น้ำเยอะไหมจ๊ะ
โอ้ไม่ใช่น้ำจ้าเพราะว่าเรามีน้ำจากใบยะนางอ่ะ
อ๋อ
แสดงความรู้สึกเดี๋ยวนะดูนะ
มันไม่ได้หมดนี้เลยเหรอ
เออหรือก็หมดวะ
เออหมดแค่นี้พอ
ประมาณนี้เออประมาณนี้ใส่ประมาณนี้ตามความรู้สึก
สักพักหมด
จริง
อ่ะอีกถ้วยเด้ออีกคำนึงเนี่ยหมดแล้วเนี่ยมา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 อีกคำเดียว
อ่ะชิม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 ลูกลูก
เหม็นมากเหมือนบ้านไฟไหม้
จุดเด่นจุดอร่อย
เออเหรอ
ระหว่างที่เราทำมันนี้ปุ๊บเราจะใส่น้องใครเขาเรียกอะไรเขาชื่ออะไร
หน่อไม้
น้องหน่อไม้เข้าไปน้องเขาน่ากินมากเลยจะใส่หมดเลย
เออ
อ๋อต้องรอเดือดด้วยค่ะคุณผู้ชม มันไปทางไม่เหมือนกันหรออ่ะเมื่อกี้จะโปรเนี่ยตอนนี้เริ่มไม่โปรแล้ว
เออ
อ่ะ
อยากรู้จะเสร็จไหมวันนี้เนี่ยผักเนี่ย
เศษเอแคร์เศษอันนี้ชื่ออะไรนะ
ขยง
ขยงผักขยงเนี่ยมีวิธีการเด็ดด้วยเขาจะต้องเด็ดเป็นข้อๆอย่างงี้อ่าตึ๊บอ่าไหนกล้องไหน insert พี่อาร์ดีใช่ไหมคะต้องเป็นข้อๆเป็น
อันนี้ได้ประโยชน์อะไรจากการสอนอันนี้
beauty blogger ต้อง swatch ให้ดูว่ามันคือสีเป็นยังไงวิธีการใช้เป็นยังไงเราจะมาทำอาหารคุณผู้ชมก็ต้องได้ประโยชน์อะไรกับสิ่งนี้ใส่หน่อไม้ได้ยังอ่ะ
ถ้าหนูรู้จักดอกไม้หนูว่าน้ำได้อีกนะเนี่ยเพราะหน่อไม้แม้มีเป็นโรงงาน
แกงเปลือกนี่มันไม่ได้เป็นแกงสดนะน้องอ่ มันจะคลุกคลิกคลุกคลิกเออมันจะคลุกคลิกมันจะไม่ใช่ว่ามีน้ำสดนี่ไม่ใช่ไม่ได้
อ๋อมันคลุกคลิกหรอ ไอ้นี่มาก้อนๆเนี่ย
ไม่ใช่ no นะยังไม่ถึงตาเขา
อันนี้อะไร อ๋อหรอ
ตาเขาต้องใส่น้องนี้เป็นน่ะเห็นไหมล่ะ
ใครบอก
แม่บ้านบอกฉันมา
ก็ไม่ต้องเชื่อมันมากมันเป็นใครเอาเบอร์มาสิ
เขาเป็นคนสอนทำฉันนะนี่ฉันรับ brief มานี่ใส่เข้าไปเลยเออมั่นใจมากมั่นใจมาก
อุ้ยน่ากินแล้วนะแม่ทีมงานกดดันและข้าวยังไม่ได้ตำเพราะว่า
ทีมงานกดดันมากไม่แต่นี้ต้องมันต้องรอให้มันเดือดไปก่อนไงทุกคนจะเนี่ยตรงนี้วุ่นวายมากเลยวุ่นวายมากเลยอ่ะนี่รอ
วุ่นวายอยู่คนเดียวตอนนี้ไม่มีใครวุ่นวาย
ข้าวเบื่อใส่เข้าไป
ไม่รู้อ่ะ
เยอะเยอะเขาบอกเดี๋ยวมันจะหนืดหนืดเออเยอะเยอะเยอะ
เออเยอะๆมันไม่อิ่ม อีนี่ยังไม่จบจากเรื่องเลยเอาเรื่อง cast ก่อนเป็นเด็กเออแล้วเราไปเล่นโฆษณาอะไรมาบ้างล่ะ
เอาแคทก่อนเอาแคทอ่ะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์อาหารที่ก็อุ้ยอาหาร
เป็นกรณีศึกษาเลยนะถ้าแม่ไป cast ปุ๊บแล้วงานนี้ไม่ได้นอยแดกปะ
นอยแต่ว่าก็ยังไปอีก
จริงหรอ
เพราะว่าเราเวลาเราไป cast งานเนี่ยเธอต้องเข้าใจนะว่าคือเขาจะเชิญชวนคนที่
เออ
character ใกล้ๆกันแล้วก็มานั่งหน้าห้องไปว่าก็จะมีคนทรงหมวยๆขาวๆหน้าตาน่ารักน่ารักอย่างเงี้ย
เออ เออเออเออ อืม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 พองานไหนที่มัน cast สำเร็จสะใจไหม
ดีใจมาก
เออ
ตอนนั้นเราก็เป็นเด็กเนาะเราเป็นเด็กจากนครราชสีมาโคราชเนาะเข้ามากรุงเทพเราก็ต้องการจับจ่ายใช้สอยซื้อนู่นซื้อนี่มันไม่มีเงิน
เออ เออเออเออ เออ หรูสุดคือเดอะมอลล์ตรงนั้นอะ
หรูสุดคือเดอะมอลล์ที่แบบเออแล้วก็แบบไม่อยากขอตังค์ป๊ามาเพิ่มเราก็เลยอยากหาเงินเองก็เลยไป cast งานเพื่อจะได้เงินมาเพื่อช้อปปิ้งอะไรอย่างงี้เออประมาณนี้อ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ๊ยเดือดไม่ไหว
เออ เออ อื ม
เออแล้วไงต่อนะเดี๋ยวนะขอคิดก่อนใส่น้ำปลาร้าเลยเหรอใช่ใส่น้ำปลาร้า
แล้วอันนี้ต้องใส่เมื่อไหร่ตัวแม่ทั้งหลายเนี่ย
นี่ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเอ๊ะจริงๆเราต้องใส่ฟักทองด้วยต้องใส่ฟักทองแล้วก็ต้องใส่เห็ดด้วย
นี่ไงเหตุตูด
เออเห็ดหั่นหั่นตูดหั่นตูดเฮ้ยเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
นี่แหละอร่อยอร่อย
เออประมาณนี้นะใส่เลยหนึ่งสองสามอุ้ยมันดูต้องหั่นครึ่งหั่นครึ่งอีกทีได้ไหมเห็ดมันยาวเกิน
อะไรทำกับข้าวเด็กหรือเปล่าเนี่ย
เอาเออมันสุกได้เอออันนี้ป้าพอแล้วอ่ะแล้วเราใส่เยอะแค่ไหนอะ
เอาอีกปะ
ลองดู อันนี้ก็คือแม่บ้านบอกว่าต้องเอากลับบ้านด้วยเพราะว่าอร่อยมาก
กินฮานามิมาก
กินแบบว่าอ๋อตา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 
หนูว่าปลาร้าได้อีกหน่อยนะตลกตลก
เดี๋ยวไม่ได้รู้ว่าเป็นชาวอีสานที่แท้ทรูอ่ะเพิ่มอีกนะหนึ่งสองสามโอ้
เออ อุ๊ยอุ๊ย
เยอะไปป่ะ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 
ไม่เยอะหรอก
นัวแน่นอน
ไม่เป็นไรใจจอยอ่ะ
น้อยนะหนูว่า
หอมอ่ะ
หอมนัวไหม
ปลาร้าอร่อยจริง
ใช่ปะล่ะ
ใส่สองกระบวยอร่อยเลย ร้อนเลย มี feel ไหม
โอ้ยเห็นไหมบอกแล้วว่าคนทำอาหารเก่งว้า
ถูกต้องไหม อะไรปลาร้าอย่างเดียว กระบวนการหั่นนี่ไม่พูดอะไรเลยเอาปลาร้าไปเข้าว่า
ใส่พริกแกง
เอาใส่เลย
เอแคร์ตำมาอย่างสวยงามขอให้ทุกคนดูนะคะว่าเอแคร์ตำพริกแกงสวยมากเอโอ้
สวยงาม สวยงามมาก
หมดเลยเหรอ อุตส่าห์ตำใช่ไหม หมดเลยเหรอวะ
หมดเลยตลกตลก
ตลกตลกเลยเหรอถ้ามาอร่อยมากแล้วมีคนมาขอซื้อสูตรเราทำยังไงดีอะเอแคร์
อย่าให้เขาซื้อเลยสงสารเขา มันมีร้านเต๊ไปหมด
เฮ้ยเอแคร์ชวนพี่มาทำอาหารอีกวันนี้ถ้าเกิดพี่ทำอาหารอร่อยมากอะ
ไม่จวน
เฮ้ยทำไมอะเอแคร์
มันมีรายการอื่นให้ทำรายการขับรถรายการอะไรไปทำอย่างอื่น
โอ้โห
เผ็ดมาก
ก็เมื่อกี้ฉันบอกว่าให้ใส่เยอะเกินไปอ้าวเริ่มโบยเริ่มโบย
แต่อร่อยหนูว่าหนูว่าหนูว่าอร่อยละปลาร้าได้อีก
แต่มันเผ็ดมากเลยนะมีใคร
กินได้
หนูไม่ได้เอากลับนะเอาละ
สรุป
หมด
เทปนี้คนถามหาปลาร้านะคะบอกก่อนเลย
เฮ้ยพี่ว่าพี่มี skill ในการทำอาหารจริงๆด้วย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย หนูว่าถ้ามีเอลซ่าอร่อยเลย
เอลซ่าหนึ่งสองสามสามสี่ เอลซ่าอ่าอะไรเงี้ยทำอาหารเป็น
อื ม น้อยมาก
ขอน้อยมากเหรอ บ้าฮือ อ่ะอีกสักนิดไหมเยอะไปปะ
เออมาเอาอีกอีก
บ้าฮือ
เนี่ย
อีกปะเอาน้อยไปนะเอาน้อยไป
อีกหน่อย อีกอะไร
อีกปะ อ่า อ่ะทีนี้เราก็ใส่ตรงนี้ลงไป
อุ้ยดูดิ น่ากินมาก
เฮ้ยพี่ทำอาหารเก่งอ่ะ
เอ้าอยากกรีดใส่หน้า
ใส่ไปให้หมดเลยตามความรู้สึกเลิศสุดปัง
แม่หนูว่าเหมือนนะเนี่ย
แล้วปิดไว้เลยปิดไว้เลยให้มันให้มันสลด
เอางี้ระหว่างเรารอทุกอย่างเข้าที่นะคะเข้าสู่ช่วงหาขาย เข้าสู่ช่วงหาขายนะคะแม่วันนี้มีอะไรมาขายกับลูกเพจบ้างคะ
วันนี้นะคะมีมิยาเน่
มิยอนเน่ซิปุเปรมิยอนเน
มิยาเน่ก็คือเป็นแบบ
่
line skincare ใหม่ที่ฉันเพิ่งออกอ่า
หรอ
ก็คือหน้าใสอย่างงี้ให้ดูหน้าใสหน้าใสอู้
พี่ไอผิวดีมากมองด้วยตาเนื้อ
อืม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 
ก่อนหน้านี้พี่ไอซ์ประสบความสำเร็จมากในการทำแบรนด์เครื่องสำอางที่ชื่อว่า Happy Sunday
ซึ่งเราก็มีตรงนี้ด้วยอ้า
เออ
ว
ซึ่ง Happy Sunday เนี่ยมีหลายอย่างมากนะกระบอกกระบวยกลวยกอกคือทำหมดมุงม่านห่านตะไคร้อะไรมีหมด
เราอยู่ในวงการมานานแล้วเอแคร์
อืม
ก็กว่าหนึ่งทศวรรษที่แบบว่าเป็น
วงการพระเครื่อง
เออเป็น beauty blogger มานานแล้วก็รู้สึกว่าลองของมาเยอะมากเลยอ่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบอยากทำของตัวเองซึ่งก็เส้นเรื่องก็คล้ายๆกัน
อืม อืมอืม เอออยากเอามาตั้งตรงกลางเลยเนี่ย
เออเอามาของเธอมาตั้งตรงกลางได้เลยอยากเอาประสบการณ์ของเราอ่ะมามาใส่ในแบรนด์ของเราซึ่งก็หนึ่งสองสาม
มาใส่ในแบรนด์ของเรา อืม ออกมาเป็นแล้วแม่ออกมาทีเดียวหลาย product หลาย เอส เค ยู มากมีอะไรบ้างคะเนี่ยมียอนเนี่ย
อันนี้ก็คือเป็นแบบ Milky Cleansing Gel เป็นแบบเจลล้างหน้าเนื้อน้ำนมโอ้ยล้างหน้าสุดเนี่ยนะใช้
อ๋อ สดชื่นสดชื่นเนาะ
ใช้หลังจากที่เช็ดหน้าด้วย Elite Care อะไร เราต้องเช็ดหน้าก่อนเช็ดเครื่องสำอางก่อนใช่ปะแล้วก็ล้างหน้าปุ๊บแล้วก็ใช้โทนเนอร์ต่อ
เออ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  อุ้ยมีโทนเนอร์
คือจะบอกว่าโทนเนอร์เนี่ยโทนเนอร์มันจะทำให้ผิวเราเปลี่ยนไปเลยจริงๆเว้ยคือแบบรูขุมขนอย่างเงี้ยมันจะเล็กลงได้เป็นการปรับสภาพผิวให้พร้อมแล้วก็บำรุงขั้นตอนต่อไปแค่ใช้อันเนี้ยเหมือนแบบเอามาลูบหน้ามันก็ปรับสภาพผิวแล้วเว้ยแกเหมือนแบบค่า
เออ คือ อ๋อ
พี เอช ค่ากรดด่างเงี้ยมันคือเหมือนแบบปรับให้ พี เอช มัน balance
เออเออ
เพื่อที่ว่าผิวเรามันจะอยู่ในแบบภาวะที่สมดุลพร้อมรับการบำรุงขั้นตอนต่อไปเออแล้วเราก็ต้องบำรุงต่อนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะขวดเหลือง
ด้วยอันนี้เลย ขวดเหลืองเป็น everyday serum คือใช้แล้วหน้าใสชุ่มชื้นเนื้อสัมผัสแบบจึ้งซึมวุบหายวับแต่งหน้าต่อได้ไม่เคลื่อนเมคอัพ
อืม อืม
เออแต่ถ้าเกิดเป็นสิวกันนี่
นี่สีเขียวค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น สีเขียว Clear Skin Serum นะคะช่วยให้แบบว่าสิวหายวุบหายวับ
อุ้ย
เอ้ ย
อะไร แล้ว Happy Sunday นี่อะไรเนี่ยมัน
คือวันนี้เรามาในธีมงานผิวสวยไง
ค่ะ
มาในธีมแบบว่างานผิวสวยก็คือว่าอ่ะมันก็ต้องแต่งหน้าก่อนออกจากบ้านนิดนึงเราก็มาจาก
เออ
cushion cushion มันแบบออร่าฟอร่า
Cushion
cushion ผู้หญิงทุกคนแบบสวยเหมือนดอกไม้แต่ละชนิดที่แบบก็ไม่ต้องสวยเหมือนกันก็ได้คนละเฉดสีผิวก็ได้ผิวต่างกันก็ได้แต่ว่าใช้
อืม
cushion ของเราเราก็คือแบบผิวสวยเหมือนกัน
โอ้ย มียอนเน่ มียอนได้แปลว่าอะไรอ่ะ
<laughs> มีอันนี้แปลว่าน่ารักปุกปิกกระมุกกระมีจมูกจะมีเป็นภาษาฝรั่งเศสแปลว่าน่ารัก
ภาษาอะไร อ๋อ
mignon mignon
เราก็เลยมียอนเน่
ก็เลยว่า mignonne ก็เป็นคำแบบน่ารักแบบอัสปุกลาบสกิ
น่ารัก คือก่อนเราจะถ่ายฉันถามพี่ไอซ์พี่ไอซ์บอกว่าทำไมถึงออกมิยอนเน่ออกมาพี่ไอซ์บอกว่าก็ Happy Sunday ประสบความสำเร็จแล้ว Happy Sunday มันสีสันมิยอนเน่เนี่ยสีขาวยังมินิมอลยัง
ไม่มันละมุนละม่อมขึ้น
คือยายบอกว่าไม่อันนี้เป็นพาเทลพาเทลไม่นับ
<laughs> ไม่มันคือคือว่ามันพูดกันคนละเรื่อง
เออ
มันพูดกันคนละเรื่องคอนเซ็ปต์แบรนด์มันคนละอย่าง
เออแต่ว่ามันดูน่ารักมากๆเลยอยากรู้ว่ามิยอนเน่เนี่ยใช้ถ้าใช้แบบต่อเนื่องจะเกิดอะไรขึ้นกับผิวพรรณเราบ้าง
ก็ผิวจะเปลี่ยนเลยมันไม่ใช่ครีมวิเศษที่แบบใช้เจ็ดวันหายเลยเจ็ดวันหน้าขาวเจ็ดวันหน้าใสไม่ใช่เว้ยการที่เราจะบำรุงตัวเองอ่ะมันต้องอาศัยความต่อเนื่องมันต้องค่อยๆทำค่อยๆทำไปทุกๆวันแล้วผิวเราก็จะดีขึ้นเอง
อืม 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 เป็นขั้นตอนการดูแลผิวแบบปกติเลยที่คุณทุกคนควรทำการ
ใช่
cleanse หน้าให้สะอาดต่อด้วยโทนเนอร์เพื่อเป็นการปรับสภาพผิวต่อด้วยตัวเซรั่มหรือมอยเจอไรเซอร์ดีๆสักตัวนะเนี่ยคือวัฏจักรการดูแลผิว
ถูกต้องที่เรียกว่า skincare routine อ่า
เอ อถ้าใครสนใจทั้งตัวมิยอนเน่แล้วก็ตัว Happy Sunday สามารถสั่งซื้อได้ช่องทางไหนคะ
ช่องทางออนไลน์หมดเลย Shopee Lazada TikTok LINE MyShop ทุกอย่างกดไป search หาเจอกดซื้อได้หมดเลยค่ะ
อืม ก็คือ search ได้เลยมีไลน์แอดไหม
ใช่แล้ว มีไลน์แอด
อ่ะยังไง
at happy sun อุ้ย at อะไรวะ at happy sunday store เหรอ happy sunday official วะเดี๋ยวนะ
กูตัดต่อมันขึ้นตรงนี้นะกอไก่ at happy sunday ขอไข่ at happy sunday store
หรือว่า at happy sunday official ขอบคุณนะ
store ขอไข่ค่ะ
at happy sunday store
เอาเป็นว่าจริงๆไหม search ช่องทางไหนก็เจอ
search ทางไหนก็เจอจริงๆ
อืม
search ทางไหนก็เจอเลยค่ะ
วันนี้เอามาให้หนูหรือเปล่าเนี่ย
เอามาให้เลยค่ะให้คุณเอแค่ มอบให้เอาไปใช้ใน skincare routine อ่าเย
ขอบคุณมากค่ะนี่เลยได้แล้วนะคะหิวแล้วหิวหรือยัง
้ หิวแล้วอยากลองชิมมาก
อ่ะต้องไปกินแล้วต้องไปกินละไปค่ะ เอาล่ะอุ้ยแม่น่ากินอยู่นะ
น่ากินมากเลย
ตักแบ่งตักแบ่ง อุ้ยแม่มัน feel มานะ
พูดเลยว่าหน้าตามันคือแกงเปรอะที่แท้จริงอันเนี้ยคือพูดเลยนะว่าแกงเปรอะที่คิดเป็นยังไงก็คือออกมาหน้าตาเป็นอย่างนั้นเลยจริงๆ
นี่ดูดูดูในหม้อสิ เรียนเชิญคือหนูอ่ะแอบเคยกินตอนไปเชียงใหม่
อืม
มันมีชื่อแกงเปอะแต่อาหารเหนือมันจะมีแบบบางอย่างมันมีจืดอะ
อืม
นึกออกปะ
อ่าอ่าแต่อันเนี้ย
คืออาหารอีสานมันจะมีแบบเค็มอูมามิมาอย่างเงี้ยแต่พอมันเป็นแกงเปอะเหนือมันมันจืดอะ
อ่ะกินเด้อหุยตื่นเต้น
พูดภาษาโคราชเป็นปะ
ไม่เป็น
แล้วพ่อแม่พูดปะก็ไม่พูด
ไม่พูดแต่ว่าฟังรู้เรื่องนะนี่
หนูอยากพูดภาษาโคราชได้นะ
นี่อยากพูดมากเลยอ่ะ
หนูชอบมันแบบมันมันมีสำเนียงอะ
เปิดร้านอาหารแล้วมั้งอร่อยมาก ชมไปเลยชมไปเลยชมไปเลย
อร่อยมาก อันนี้อยากรู้มานานแล้วคนอีสานกินอาหารอีสานทั้งวันกันจริงๆปะอะอย่างคนกรุงเทพอะกรุงเทพถ้าเหนื่อยมากๆจะต้องกินส้มตำเออต้องกินของแซ่บอยากรู้ว่าอาหารประจำโต๊ะที่บ้านคนอีสานนะมันคืออาหารอีสานปะ
เอามันก็แล้วแต่วันไหม งอ ไม่ต้องบอกว่าพี่อ่ะเป็นแบบอีสานครึ่งจีนครึ่งจีนครึ่งอีสานเพราะฉะนั้นแบบว่า
อืมอืมอืม
อาหารหลักๆก็จะเป็นแบบว่ามามาเป็นมาป้ามามาเป็นคนจีนเนี่ยต้มตุ๋นนะนึกออกปะตุ๋นนู่นตุ๋นืนี่ตามสไตล์จีนแต่ว่าแบบว่าอีสานเราก็มีเราก็ต้องกิน
อ ม อร่อยมาก
ถามว่าชอบไหมอ่ะชอบเป็นคนชอบอาหารอีสานชอบส้มตำชอบปลาร้ารู้สึกว่าจริงๆแล้วว่าโชคดีที่ตัวเองอ่ะได้เกิดและเจริญเติบโตที่โคราชเว้ยพอโตขึ้นมาจะมีเพื่อนที่อยู่กรุงเทพใช่ปะ
อืม อืม
แล้วเพื่อนอ่ะก็จะแบบอิจฉามากที่เวลาแบบเรากลับบ้านโคราชนะเหมือนมันมีที่ให้ได้กลับอะแล้วเหมือนแบบเวลาที่โคราชแม่งหมุนช้ากว่าที่กรุงเทพยังไงก็ไม่รู้นึกออกปะ
จะบอกเลยนะ
เออ
ว่าหนูเป็นแบบนั้นเว้ย
อืม
ทุกครั้งที่มีเทศกาลปีใหม่สงกรานต์เนี่ยหนูจะบอกกับเพื่อนรอบตัวว่ามึงดีเนอะมึงมีบ้านให้กลับ กูไม่มีอ่ะบ้านกูอยู่ตรงเนี้ยมันไม่มีอ่ะ
กรุงเทพ
แล้วอยากรู้ว่าเด็กโคราชสมัยเด็กเราทำอะไรกันบ้างคือถ้าเป็นจังหวัดอื่นอ่ะขอนแก่นเนาะอะไรเงี้ยปีนต้นไม้เล่นคูคลองเราทำอะไร
เอาเก้าอี้มาตั้งหน้าบ้านเป็นเก้าอี้ตัวที่เตี้ยหน่อยแล้วก็เก้าอี้สูงขึ้นไปนิดนึงแล้วก็เก้าอี้สูงขึ้นไปนิดนึงแล้วก็เก้าอี้สูงนิดนึงแล้วก็กระโดดปุ๊บ
อืม อืม
เดินขึ้นเก้าอี้ปุ๊บปุ๊บกระโดดปุ๊บ
หนุกยัง
หนุกมากหนุกมาก
ล่าสุดยายไอเขาทำรายการเกี่ยวกับครอบครัวมานั่งเถียงกันเรื่องห้องน้ำ เรื่องการอาบน้ำเราแย่งกันเข้าห้องน้ำจริงๆเหรอแล้วจัดเรียงคิวกันจริงๆเหรอ
จริงๆก็คือเติบโตมากับพี่น้องสี่คนแล้วมันแบบทุกอย่างมันต้องฟาดฟันกินข้าว
อายุไล่เลี่ยกันเลยเหรอ
สองปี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 
อืม แล้วจริงไหมที่พี่ไอกับพี่สาวเนี่ยเคยหัวกันระหว่างคิวการอาบน้ำว่าต้องเฝ้า
ง่ายๆอย่างนั้น ตอนเด็กกลัวผี
อืม
แบบจะอาบน้ำแล้วไม่กล้าอาบต้องให้มีพี่มานั่งเฝ้าหน้าห้องน้ำให้รู้สึกว่ายังมีแบบมีใครสักคนอยู่กับเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเขาก็บอกว่าเออได้แต่ว่าต้องเกาหลังให้เขาสองปี
อืมอืม อืม อืมอืม อืม อืม
แล้วก็ตกลงไม่รู้คิดคำนวณยังไงในหัวแต่คือวันนั้นมันคือแบบคงกลัวมากอะไรเงี้ยนึกออกปะ
ไม่แล้วชีก็มาทวงป้าถ้าวันไหนไม่เก่าอ่ะ
อ๋อชีก็แค่เรียกทุกวันเท่านั้นเองแบบว่าไอ้ไอ้ อะ
แล้วอีนี่ก็วิ่งไปเหรอ
คำถามคืออีหลังอะคันเลยนะหนาแต่แต่เข้าใจ get feel ชอบเกาหลังเขาแล้วแต่มันทำไมมันต้องให้เกาทุกคืนมันคันอะไรขนาดนั้น
เออ อะไรอ่ะ
แล้วคือแบบว่าเกิดเป็นน้องไงแม่งก็แพ้นี่มีพี่น้องไหมเนี่ย
มีเป็นน้องเล็กสุด
เออ ต้องทำอะไรพี่ไหมล่ะ
ไม่
โอ้ย
พี่หนูแม่หนูทำหน้าที่เหมือนเป็นพ่อแม่หนูอีกที
อ๋อ
ทุกวันนี้หนูกินข้าวหนูแทบไม่ต้องเก็บจานเลยเองเลยเขาทีดูแลหมดตั้งแต่เด็กยันโตแล้วพ่อฟังเรื่องพี่ไอ
คุณหนูเอแคลร์
ใช่เป็นอยู่คนหนูแต่บ้านอยู่คลองเตยนะ
คุณ
อ่ะแล้วทีนี้ได้ข่าวว่าอีกหนึ่งความฝันอยากเป็นเจ้าหญิง
ใช่
ฝันเฮี้ยนะ
เป็นอาชีพในฝันอยากเป็นจริงๆ
อาชีพเลยเหรอ
คืออยากเป็นเจ้าหญิงอะรู้สึกว่ามันสบายแล้วก็อยู่มาวันหนึ่งก็คนรู้ว่าเอ้าแม่งไม่ใช่สิ่งที่เราจะอยากเป็นได้
อืม แต่มันมี ดี เอ็น เอ ความเป็นเจ้าหญิงอยู่นะทุกวันเนี่ย
ทุกวันนี้ก็คือใช้ชีวิตแบบ
อะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นเอาจริงๆก็คือเป็นคน
ดี เอ็น เอ ความเป็นเจ้าหญิง
เป็นคนรักสวยรักงามมากคือเป็นผู้หญิงที่แบบว่าแบบเนี่ยอยากเป็นเจ้าหญิงชอบทำเล็บแอบเอาส้นสูงมาใส่หยิบครีมคุณแม่มาทาติดกิ๊บตั้งแต่เด็กๆ
อืม อืมกระปุกกระปิก อืม แต่มันก็เป็นไอพาร์ตี้ที่ประสบความถึงทุกวันนี้ไง
อุ้ย เขาก็ว่า
ร้องเพลงได้ป่ะเป็นเจ้าหญิงเจ้าหญิงเราต้องร้องเพลงได้
ไม่ได้
เนี่ย
ฉันขอแม่ไปเรียนร้องเพลงแม่ไม่ให้ไปเรียน
อืม เพราะ
ไม่รู้ตอนนั้นคิดอะไรอยู่แต่ว่าไม่ให้ไปเรียนมาบอกว่าตั้งแต่เลี้ยงลูกมาจนตอนนี้สิ่งหนึ่งที่มาอยากย้อนเวลากลับไปได้จะทำ <laughs> กลับไปเรียนร้องเพลง
เออ
คำถามคือเราร้องแย่ขนาดเลยเหรอ
คือโตมาจะได้มีทักษะอะไรบางอย่างติดตัว
จะได้มีทักษะอะไรบางอย่างถามว่าร้องได้ไหมก็ก็ค่อนข้างคิดว่าไม่ได้เพี้ยนอะนะแต่ก็ถามว่าเป็นคนที่แบบร้องเพลงแล้วเฮ้ยร้องเพลงเพราะ
อ่ะลอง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 ให้ฟังหน่อย
ไม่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 ใช่ไงไม่เอาไม่ว่าหรอ
ไม่ตลกอะไรตลกตลก อ่ะลอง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 ฟังไม่ไม่ขำไม่ขำเดี๋ยวกินข้าวรอรายการนี้เขาต้องโชว์นะคะมาทั้งทีไม่ได้ตัดต่อไม่ได้อ่ะหันหลังหันหลังลองหันหลังลอง
ไม่เอาไอ้แก ร้องก็ได้ ช้างช้างช้าง
ใครลืมปิดเพลงปะ
เกลียดมากอะน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
หนูเปิดเพลงอยู่หรอ
เกลียดเอแคร์ไหมคะทุกคน
ก็ดีนะไม่แย่
ช้างช้างช้างเนี่ยนะ
อุ้ย ไม่เพี้ยนเลยนะคะเมื่อกี้นี้ถ้าใครลองตั้งใจฟัง
ว้าย ว้าย
แต่บ้านพี่ไอซ์อย่างที่เห็นในครอบครัวพี่นะเก่งกันทั้งบ้านเลยเนาะ
ก็อาจจะเพราะน้องเป็นหมออ่าพี่เป็นเภสัชอ่าพี่ชายเป็นสถาปนิกเอ้ยก็ไม่ธรรมดาอยู่นะ
เออ อ๋อ อุ้ยเก่งอ่ะแกเก่งกันเนาะ
ต้อง react ยังไงอย่างแบบว่าอุ้ยขอบคุณค่ะเป็นงี้เหรอต้องเรียกว่าเอ้ยค่ะอย่างงี้เหรอ
เออกูเก่งพูดเด็กเออกูเก่ง
เออเก่ง
ล่าสุดมีสามีค่ะหล่อมาก
เฮ้ยไม่ล่านะสักพักนะสักพักอยู่แล้วนะสามีคนเนี้ย
หล่อเทหนุ่มมากเลยอ่ะ
เขาเป็นรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยโอ้
เขา ออกคนละคณะเหรอ
คณะเดียวกันนิเทศจุฬาไงคือนิเทศจุฬาเขาก็จะแบบว่าเวลาเราทำงานสาย production อะเนาะก็ต้องแบบว่าชวนน้องมาออกกองมาช่วยงานพี่
อ่ามาเป็นนางเอกให้พี่หน่อยมาเล่น เอ็ม วี พี่หน่อยอย่างเงี้ยเหรอ
ถือของจัดไฟจัดอะไรอย่างนี้ไปเจอไปเจอมาเจอไปเจอมาเอาไปเอามา
เป็นแฟนกัน
แต่งงานกัน
แสดงว่านานแล้วนะแต่เรียนจบเพราะพี่ไอเพิ่งแต่งงานเอง
โอ้ยเอแคร์ห้าปีแล้วเธอไปงานแต่งฉันด้วยส่งดอกไม้มาให้ฉันด้วย
ห้าปีแล้วเหรอ
ห้าปีแล้วไม่ใช่ว่าล่าสุดเลยห้าปีจนมีลูกแล้วหนึ่งคนลูกเดินได้แล้ว
เฮ้ย ทำไมนานทำไมเร็วจังวะ
เธอส่งดอกไม้ช่อใหญ่ที่สุดให้ฉัน
รวมระยะเวลากี่ปีแล้วที่คบกัน
สิบสามปี
อุ้ยนานมากหนูยังไม่มีอย่างนี้เลย
ก็ รับสมัครหรือเปล่าอ่ะ
เราสมัครไอเสิร์ชทั่วประเทศไทยค่ะ
เราสมัครไอสื่อเลย
แล้วพอตอนนี้เรามีลูกล่ะยากกว่าเดิมไหมการใช้ชีวิตร่วมกันในฐานะ
ก็เปลี่ยนไปมันก็ไม่เหมือนกันเป็นเรื่องใหม่อะไรเงี้ยแต่ว่าความรักก็ยังพอมีกุ๊บกิ๊บอยู่นะ
ยังไง อืม ก็ยังเดินกันอยู่บ้าง
บ้าพูดกันได้หรอเอ้าถ้าไม่ได้มีลูกได้ไงหรอโอ๊ยมันพูดได้หรอ
แล้วเกิดอะไรอะ
เขินดิคนขี้อาย
มันยากไหมกับการที่เราเป็นคนร่าเริงแจ่มใสอย่างเงี้ยต้องไปเป็นแม่จริงจังอะ
เออ
ดี เอ็น เอมันส่งผ่านกันปะพี่ไอเป็นคน
เออ เออ
เชื่อไหมทันทีที่พี่ไอท้องหนูคิดในใจเลยลูกออกมาจะเป็นเหมือนแม่ปะวะ แล้วที่เป็นแม้ทุกวันเนี้ย
มีแต่คนบอกว่าวีว่าเป็นคนที่อารมณ์ดีมาก
อืม
แบบเขาจะยิ้มหัวเราะแล้วก็แบบเหมือนแบบเออก็ไม่ได้ทั้งวันขนาดนั้น
ทั้งวัน ก็มีซีลองบ้างอะไรบ้าง
ใช่แต่ว่าคือส่วนมากคือแบบว่าอารมณ์ดีคือแบบว่าไม่เป็นอย่างที่แบบหงุดหงิดหรือว่าหน้านิ่งๆหรือไม่ใช่แบบ
อืม
<laughs> แบบมีความสุขอะ
อืม แล้ววางแผนลูกไว้ว่าไงปะแบบจะส่งไปเป็นดาราเรียนคอร์สดาราร้องเพลง acting อย่างนี้มีไหม
ไม่เลยคือคิดว่าแบบว่าลูกอยากเป็นอะไรก็คือแบบให้เขาเป็นไปตามที่เขาอยากเป็นอะไรเงี้ยแต่คุยกับพี่โต้ก็คืออยากให้เขาอะรู้ว่าเขาชอบอะไรแบบอยากให้เขาค้นพบว่าเขาชอบอะไรเราจะได้
ตามที่เขาอยากเป็น เออ อยากให้เขาค้นพบตัวเองให้ไว
ถูกต้องคนว่าให้ไวแบบว่าเหมือนแบบอย่างอย่างพี่ก็คือโชคดีที่ว่าแบบเรารักสวยรักงามแล้วมันเรารู้ว่าเราชอบอะ
อืม อืม เออเออ
แล้วเราก็ได้แบบมาทำสิ่งที่เราชอบจริงๆพี่โต้ชอบถ่ายภาพเขาก็ได้ไปทำสิ่งที่เขาชอบจริงๆเขาอาจจะเป็นยูทูบเบอร์
อืม ก็จริง
เขาอาจจะเป็น TikToker เอาจริงๆตอนเราเด็กๆมันมีที่ไหนยูทูบเบอร์ TikToker มันไม่มีอินฟลูเอนเซอร์มันไม่มี
ไม่มี ไม่วิชาแนะแนวตอนเรียนก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ไม่ไม่ได้แนะแนวอะไรได้มากเลย
ถูกต้อง อาชีพตอนนี้ในพศเนี้ย
อืม
มันไม่เหมือนสมัยพวกเราเด็กๆแล้วเว้ยสมัยเด็กพวกเราว่าอะตำรวจทหารคุณครูมันก็จะมี
ใช่ มีอยู่แค่นั้น
มันจะมีอยู่แค่ประมาณสิบยี่สิบอย่างแต่ตอนนี้มันแบบ
แป๊บนึงระหว่างนี้ขอขอเติมได้ปะ
มากมายเลยอะ
มันอร่อยเกินอ่ะ
อร่อยเอง
แล้วกดดันปะพอเรามีลูก
มันไม่ใช่เป็น
ที่ถามเลยปะมันจะมีห่วงบางอย่างแบบอยากมีลูก
อุ้มบุญนี้หรอ
ทำเองเลย หาเมียสักคน
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมคุณผู้ชมไอเรามันก็เป็นไอเรามันก็เป็นคนจริงจังกับชีวิต
เอางี้ถ้าเมียหนูท้องหนูจะเปิดไอพาดี้ดูทั้งวัน
ถ้าเมียหนูท้องเลยเหรอถ้าเมียหนูท้อง
มันมีจิตวิทยาบางอย่างที่เขาบอกว่าคนท้องถ้าดูอะไรอ่ะลูกออกมาจะเป็นอย่างนั้นงั้นถ้าเมียหนูท้องหนูจะให้ดูไอพาดี้ทั้งวันเลย
เมียเนี่ยสับสนแล้วนะ
เมียจะได้สดใส
สับสนแล้วเนี่ยสับสนมากนะสับสนมาทำแกงเปิดก็คือเมียแคร์ท้องกันเลยนะ
อืม
เมื่อกี้อยากเลี้ยวกลับไปตอบเรื่องกดดันเรื่องเลี้ยงลูกได้ไหมอะ
เอาเดี๋ยวตอบเดี๋ยว
ถามว่ากดดันไหมอะรู้สึกว่าไม่ได้กดดันแต่ว่ารู้สึกว่าอยากให้เขามีชีวิตที่เหมือนเราตอนเด็กๆอะเพราะรู้สึกว่าเราไม่ได้เติบโตมาแบบแบบลอยมาหมายถึงว่าแบบสบายมาตั้งแต่เกิดพี่ไม่ใช่คนที่สบายมาตั้งแต่เกิดนึกออกปะรู้สึกว่าจริงๆแล้วอยากให้เขาแบบทำอะไรก็เป็นเดินกลับบ้านจากโรงเรียนนั่งสำล้อขึ้นวินมันทำทุกอย่างได้อยากให้เขาขึ้นรถเมล์อะไรเงี้ยไม่รู้เหมือนกันว่าในใน
อืม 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 เราก็ไม่กล้าปล่อยเขาไปทำพูดตรงเรารักอะ
เอ อเออไม่รู้ว่าจะให้เขาเติบโตแบบ
คือบ้านพี่ไอหรูมากล่าสุดนะคะที่บ้านเนี่ยเอาไม้พองเอาอะไรมาวางให้มันดูเดินยากลำบากให้ลูกได้สู้ชีวิตในบ้านเอาแบบโต๊ะสนามเอารั้วเหล็กมาไว้ในบ้านเลยคือบ้านหรูเกินกลัวลูกจะสบายเกินให้ลูกหมอบไปกินข้าวอย่างเงี้ย
ทางวิบาก โอ๊ย โอ๊ย ขออภัยที่เสียงดังแต่ก็นั่นแหละก็ไม่รู้ก็ไม่รู้จะยังไงก็รู้สึก
ก็ก็ตามยถากรรมไปเออ
ก็ตามยถากรรมไปแต่ถามว่ากดดันไหมอะมันห่างไกลจากคำว่ากดดันมากๆเงี้ย
เออแล้วพี่โต้ว่าไงบ้างการเลี้ยงลูก
ก็น่ารัก
ที่ทำเป็นไหม
เลี้ยงลูกอะเหรอ
อืมแบบจะดูเป็นผู้ชายอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ เขาไม่เลี้ยงเขาเล่น
อืม
คนเลี้ยงคือเราคนเล่นคือเขา
อืม
ก็คือเล่นลูก
ไม่เราเชื่อว่าแฟนคลับที่โตมากับไอพาดี้อ่ะต้องดีใจวันที่ข้อแรกเลยวันที่พี่ไอแต่งงานแล้วก็ข้อสองคือไอพาดี้นี่นะมีลูก
มันเปลี่ยนชีวิตน้องก็ไม่คิดเหมือนกันว่าแบบเราจะทำ YouTube ตั้งแต่เรายังไม่ได้แต่งงานจนแต่งงานจนมีลูกอ่ะเราเจอกันมาทุกชะตา
เออ เหมือนเราเคยเจอกันด้วยปะ ยังคุย เราไม่เรา
ทุกช่วงชีวิต
ยังยังคุยกันอยู่เลยว่าพี่ไอบอกว่ายังไม่อยากมียังทำงาน Happy Sunday กำลังแบบลุ่งๆเลยกลับไปทีเอเอแล้ว
เออใช่ เออ รู้สึกว่าแบบมันก็มีอะไรให้เล่น
เออก็ชีวิตก็โตขึ้นไปอีก step แหละ
ชีวิตเราก็สนุกไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออล่าสุดค่ะสุดท้ายละเห็นมีสตูใหญ่โตคืออะไรทำอะไร
อุ้ยก็คือสตูดิโอ คือมาในธีมคนรักสามีนึกออกไหมก็คือสามีเป็นช่างภาพเราก็เลยว่าสร้างสตูดิโอกันอะไรเงี้ยมาจ้างได้นะคะหมายว่าแบบมาเช่าเลอโฟโตกราฟ
อืม อืม ชื่อเดิมเหรอ อ๋อ
ก็คือว่าสามารถเช่าสตูดิโอเพื่อถ่ายงานได้เช่าสตูดิโอเปล่าก็ได้หรือจะจ้างเป็น production ก็ได้ถ่ายนู่นถ่ายนี่ภาพนิ่งแบบได้หมดเลย
อืม อืมเอาล่ะวันนี้ดีใจที่พี่ไอได้มาเยี่ยมครัวของเรา
ฉันดีใจมาก
เราก็ได้มาทำเมนูที่แบบแม่งแบบไม่คิดว่าพี่ไอจะมาทำเลยอะ
แล้วมันอร่อยด้วย
อร่อยมากไอแค่เติมเลยแต่หลังจากนี้ไปเติมข้าวเติมอะไรกินต่ออีกกับครอบครัวนะคะขอบคุณมากที่มาเยี่ยมละกัน
ขอบคุณมากนะคะเอแคร์
ฝากผลงานอะไรที่ไหนคะเนี่ย
ก็ติดตามได้ที่ ไอซ์พาดี้ ทุกช่องทางในโซเชียลมีเดียเลยค่ะ
อืมแล้วก็ฝากรายการใหม่ รายการใหญ่ของช่อง
รายการใหม่ รายการอะไรวะอ๋อฝากรายการ <laughs> มันเยอะมันเยอะฝากรายการใหม่นะคะรายการ Family War
สรุปเคาะแล้วเหรอว่าเป็น Family War
ตกลงคอแล้วเป็น Family War
เป็นรายการเกี่ยวกับครอบครัวนะคะใครชอบดูรายการครอบครัวนะคะไปดูกันได้เลย
Yeah ที่ช่องไอซ์พาดี้ค่ะ
เออนะคะ เอาวันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะผู้เข้าชมใหม่นะคะอย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะแล้วก็เพจจือปากด้วยนะคะแล้วก็ช่องพี่ไอด้วยนะคะเทปหน้าถ้าอยากให้พี่ไอกลับมาอีกกลับมาทำเมนูอะไรดีลองเม้นมากะ กะ
อะไรค่ะค่ะลองเม้นมาค่ะ
ลองเม้นมากะ ลองเม้นมาค่ะ
ลองเม้นมาค่ะ
ไปแล้วกันทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ้ยไอ้แค่เลิศมากเธอตำเก่งมาก
เอาหนูชอบตำแจ่ว
ตำแจ่วอันนี้เราอันนี้ไปอีกอ่ะใส่ไปอีก
ตำแจ่วเป็นภาษากระเทยรู้ปะเนี่ย
ไม่รู้แปลว่าอะไรอ่ะ
รักว่าว
เมื่อกี้ในหัวคิดคิดแค่ว่าอ๋อชอบกินแจ่วเธอรู้เหรอเธอรู้เหรอ
แม่หนูว่าได้อีก มันเป็นกระเท ยไปถามกระเทยโถกูไปถามกระเทยเธอรู้เหรอ
โอ้ อยู่ยากแล้วกูเอ้ยสวยตั้งขนาดนี้ใครจะไปรู้
ดีใจละ โดนชมว่าสวยทางกองเรียกครูไก่แก้ว
เออ